ตัดใต้ราชบุรีนะครับ ขบวน31นะครับกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ มาแล้วนะครับแสงแดด ตอนนี้ที่กันก็กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะครับ ก็ เห็นฮิตาชินะครับ แน่นอนฮิตาชิ หมายเลขอะไรดูกัน หมายเลขอะไร โอ้โห โอ้โห Hitachi 4511นะครับทำขบวนวันนี้นะครับ โอ้ไปแล้ว เสียงเครื่องสนั่นเลยนะครับ ขบวน262จอดรออยู่ที่สถานีบางคูบัวนะครับ ก็ไปได้ตัดกระจุตัดบิ๊กซี่นะครับ ที่กันก็ขึ้นเร็วเช่นเคยนะครับ